นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ห้าวจัดพ่อฮาลันด์ยั่วแฟนราชันจนโดนเชิญออก อัลฟี่ฮาลันด์พ่อของเออร์ลิงฮาลันด์ถูกเจ้าหน้าที่สนามเบอร์นาบิวพาตัวออกจากบริเวณอัฒจันทร์ระหว่างรับชมลูกชายลงเล่นเจอเรอัลมาดริดเนื่องจากการกระทำยั่วยุแฟนบอลเจ้าถิ่น อัลฟี่รับชมเกมอยู่บนโซน VIP ของสนามซานติอาโกเบร์นาบิวระหว่างลูกชายลงเล่นในเกมซึ่งเรือใบสีฟ้าบุกเสมอเรอัลมาดริด1-1 หลังจากจบการแข่งขันปรากฏคลิปวิดีโอขณะอัลฟี่กำลังถูกเจ้าหน้าที่สนามขอให้กลับไปอยู่ในโซนภายในเพื่อหลีกเลี่ยงการประทะกับแฟนบอลกองเชียร์มาดริดซึ่งนั่งอยู่ข้างล่างร่วมกันตะโกนลาก่อนใส่อัลฟี่รัวๆขณะที่อดีตแข้งนอร์เวย์ยิ้มรับแล้วตอบสนองโดยการโบกมือให้แถมทำท่าเอามือป้องหูเพิ่มเติม ก่อนจะยอมเดินเข้าห้องแต่โดยดี อินากิ อังกุโลนักข่าวประจำกรุงมาดริดอ้างว่าสาเหตุเกิดจากอัลฟี่ใช้วาจายั่วยุใส่เหล่าแฟนบอลแถมยังขว้างปาเม็ดถั่วใส่ผู้ชมที่นั่งอยู่ด้านล่าง สำหรับลูกชายของอัลฟี่ลงเล่นเต็มเวลาให้กับทีมของเป๊ป กูดิโอลาแต่ไม่สามารถผลิตสกอร์หรือแอสซิสต์ได้แถมมีการเผยสถิติได้สัมผัสบอลแค่ 21 ครั้งน้อยกว่าเอเดอร์ซองในตำแหน่งผู้รักษาประตูซะอีก ก็เรียกว่าเป็นสีสันของแฟนบอลกับคุณพ่อของฮาแลนด์ไปเตะบ้านเขาก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับ
¡Adiós, campeón! ¡Adiós! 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 ¡Pero, campeón! ¡Pero! ¡Adiós! ¡Adiós! ¡Tonto! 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 Ven, tú ven aquí, campeón. ¡Grandes! ¡Grandes!
แจ้งแล้ว เปล่าปาถั่วพ่อฮาลันด์แค่หยอกล้อแฟนราชัน อัลฟี่ ฮาลันด์พ่อของเออร์ลิง ฮาลันด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธไม่ได้ปาถั่วใส่แฟนบอลเรอัลมาดริด แต่แค่มีการพูดหยอกล้อที่ดีระหว่างกันเท่านั้น ภายหลังถูกเจ้าหน้าที่สนามจับแยกหลีกเลี่ยงการปะทะ อัลฟี่ตามไปเชียร์ลูกชายลงเล่นให้เรือใบสีฟ้าทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกเสมอราชัน1-1 หลังจบเกมปรากฏคลิปโดนพาตัวออกจากบริเวณอัฒจันทร์เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะแฟนบอลอดีตกองกลางลีดยูไนเต็ดตอบโต้โดยการโบกมือเยาะเย้ยและเอามือป้องหู รับเสียงด่าโดยรายงานจากสเปนเผยว่าเขาทำการปาถั่วลิสงใส่แฟนบอลที่นั่งข้างล่างอีกด้วย อย่างไรก็ตามถูกเปิดเผยไปทั่วโซเชียลมีเดียอัลฟี่ใช้ทวิตเตอร์ส่วนตัวชี้แจงปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการปาถั่ว โอเคนั่นไม่ใช่เรื่องจริงผมไม่ได้ปาถั่วใส่แฟนบอลเราแค่มีการพูดคุยหยอกล้อที่ดีใส่กันบ้างก็เท่านั้น แฟนบอลมาดริดไม่พอใจที่เราฉลองประตูของเดอะบอยซึ่งเป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นเราก็ต้องออกห่างจากพวกเขาไป50 เมตรและไม่มีอะไรมากกว่านั้น ทุกคนมีความสุขก็เกือบจะทุกคนอะนะ โดยหลังจากพูดจบปิดท้ายด้วยการอีโมจิขยิบตา งานนี้ก็บอกเลยว่าคุณพ่อของฮาแลนด์ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ยังไงก็เป็นสีสันของฟุตบอลนะครับแฟนๆถือว่าเป็นการหยิกแกมหยอกนัดหน้ามาเจอกันในบ้านแล้วเราจะรู้กัน แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญการแชร์ของท่านถือเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับเราทีมงานแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือ พวกเดียวกัน